รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมืองไทยมีอะไรที่ดีเลิกลึกในมิติที่มันเลิกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดี เหนือใต้อีสานมีคำบอกว่าฉันรักเธอให้เขามาบอกพร้อมกันว่ารักเธอ
รักเธอ ฮักเจ้า รักเธอ
ฉันรักเธอ รักเธอเมืองไทย I love you จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนยังพร้อมใจ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดี
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือรายการเมืองไทยดีดีครับวันนี้ผมอยู่ที่บ้านสวนเสออร์แกนิกฟาร์มครับที่จังหวัดชัยภูมินะครับอย่างที่บอกครับว่าเป็นออร์แกนิกฟาร์มเพราะฉะนั้นที่เห็นสวนตรงนี้นะครับก็คือผักปลอดสารพิษแท้ๆเลยคุณผู้ชมเชื่อไหมครับผมสามารถที่จะเก็บผักตรงนี้นะครับล้างน้ำแล้วเอาไปรับประทานได้เลยทันทีเลยนะฮะเพราะว่าไม่มีสารเคมีใดๆเจือปนอย่างแน่นอนนะครับบ้านสวนที่นี่ก็ถือว่าอยู่กลางทุ่งนาแล้วก็บรรยากาศดีมากๆเลยนะฮะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเจ้าของบ้านดีกว่านะครับว่ามีแนวคิดยังไงในการสร้างบ้านสวนเสออร์แกนิกฟาร์มที่นี่ขึ้นมาครับ ครับสวัสดีครับพี่เสรีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับอ๊อฟครับ
ครับผมอยากจะทราบความเป็นมาสักนิดนึงครับ
ครับ
บ้านสวนเส
ครับ
ออร์แกนิกฟาร์ม
ครับ
นะฮะเข้ามาเห็นแล้วโอ้โหประทับใจมากครับผมเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ครับ ก็เอาชื่อก่อนนะชื่อสวนเสนะครับก็พี่ชื่อเสรีชื่อเล่นชื่อเส
ครับ ครับ เอ้าผมก็นึกว่ามีใครเป็นทหารหรือเปล่าบ้านของเสหรือเปล่า
<laughs> ครับ ครับเป็นบ้านสวนเสบ้านสวนของพี่เสนี่แหละนะครับก็เลยเป็นที่มาของบ้านสวนเสใช่ครับจริงๆเริ่มเริ่มที่มาที่ไปก็คือเอ่อพี่กับแฟนเองก็มีบ้านจัดสรรอยู่ในตัวเมืองนะครับก็ค่อนข้างจะ
อ๋อพี่เสรีครับผม ครับ ครับ
อ่าแออัดแล้วก็เลยอ่าอยากมีอ่าบ้านสวนหรือบ้านพักตากอากาศนะครับเพื่อวันหยุดจากการทำงานประจำเนอะแล้วมีโอกาสได้มาพักผ่อนครับ
อ่า ครับ ตรงนี้เขาเรียกอะไรฮะพื้นที่ตรงนี้
ตรงนี้ก็เขาเรียกว่าบ้านหนองสมงตำบลโคกสูง
ออกมาจากตัวเมืองนิดหน่อย
ครับห่างครับประมาณสักสี่ห้ากิโล
สี่ห้า กิโล
ใช่ครับ
ครับ
ครับก็ขับรถตระเวนหาหาที่ดินกันนะครับแล้วก็มาเจอที่ตรงนี้ก็ก็ชอบเพราะมันไม่ไกลจากเมืองมาก
อืม ครับ
ครับก็เป็นทุ่งนาเปล่าๆนี่ครับ
ตอนแรกเป็นทุ่งนาเปล่าๆเลย
โล่งๆเลยใช่ใช่ใช่ครับเราก็ซื้อแล้วก็เอ่อประมาณหกปีที่แล้ว
ครับ ครับ
ครับค่อยๆเริ่มแบบปรับปรุงครับก็เริ่มปลูกต้นมงต้นไม้ขุดสระอะไรพวกนี้ครับ
เนื้อที่เท่าไหร่ครับเริ่มต้น
ครับเนื้อที่เอ่อเอ่อทั้งหมดก็ประมาณไม่เกินสี่ไร่ครับประมาณประมาณสี่ไร่ใช่ครับ
สี่ไร่ สิ่งแรกที่ทำคืออะไรฮะ กับพื้นที่ตรงนี้
ตอน ตอนแรกมาก็คือเนื่องจากมันโล่งมันไม่มีต้นไม้เลยก็ปลูกต้นไม้
ครับ ปลูกต้นไม้ก่อน
ปลูกต้นไม้ก่อนใช่ครับ
เอาอะไรมาลงฮะตอนนั้น
ก็มีพวกตะขบพวกต้นก้ามปู
อืม
ครับแล้วก็ลงต้นแคอะไรพวกนี้ครับลองลองปลูกดูก่อนก็ยังไม่รู้ว่ามันโตได้มากน้อยแค่ไหนแล้วก็ค่อยๆเริ่มขุดสระเพื่อจะเก็บน้ำเพราะแต่เนี้ยมันไม่มีน้ำประปาครับก็ขุดสระเพื่อเก็บช่วงช่วงฝั่งฝั่งโน้นครับตรงนี้ก็ข้อขุดทีหลัง
ครับ ครับ ฮะ อ๋อ สระที่เห็นนี้หรือเปล่าฮะ อ๋อ
ใช่ครับเพื่อจะกักเก็บน้ำช่วงน้ำฝนช่วงหน้าฝนก็กักเก็บน้ำใช่ครับ
ครับ ครับ อือฮึ
ครับ
แล้วก็มีเริ่ม นะฮะ เลี้ยงสัตว์เพิ่มเติมขึ้นมา
ใช่ใช่ก็อ่าเลี้ยงปลาครับแล้วก็ทำคอกไก่
ครับ อืม
ครับแล้วก็ค่อยๆสร้างอ่าบ้านพักหลังโน้นครับหลังสีขาวๆที่เรามองไปครับหลังโน้นหลังแรกที่เราสร้างใช่ใช่ใช่ครับ
ครับ นั่นคือหลังแรกนะ ครับผม อื้อฮือ
ก็ก็ทำเสร็จก็พาคุณพ่อคุณแม่มาพักผ่อนพอดีพี่เองอยู่กาฬสินธุ์เวลาพ่อกับแม่มาจากต่างจังหวัดมากาฬสินธุ์มาที่นี่ก็จะพาแกมาพักที่นี่ใช่แล้วแกทำนาก็จะชอบบรรยากาศนี้ <laughs> ครับ
ครับ อ๋อ พักผ่อนที่นี่ ครับผม ตอนแรกจุดประสงค์แรกก็คือว่าอยากจะอยู่เองแบบครอบครัว
จริงๆพักอยู่อยู่เองเลยใช่ครับเป็นเป็นเป็นบ้านพักตากอากาศเราเวลาเราเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าจากการทำงาน
อ๋อ ครับครับ ครับ
กับเวลาพ่อกับแม่มาจากต่างจังหวัดพอแกไปอยู่ในในเมืองแล้วแกรู้สึกแกอึดอัด
ครับ อะฮะ
แล้วก็อยู่วันสองวันแกขอกลับบ้านแล้ว <laughs> แต่ว่าทำตรงนี้ปุ๊บแกอยู่ได้เป็นเดือนเลย
ครับผม อ๋อ
เออก็เลยรู้สึกเป็นกุศโลบายให้ให้ผู้สูงอายุให้พ่อกับแม่แล้วก็ครอบครัวเรามามีกิจกรรมร่วมกัน
ครับ ครับ ครับ
ครับ
แต่ตอนหลังมานี้นะครับ ความอบอุ่นความสุขที่นี่เนี่ยมันได้แผ่ออกไปนะฮะจนเก็บเอาไว้คนเดียวไม่ไหวแล้ว
อ่า ใช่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 
นะครับคนอื่นต้องมาสัมผัสได้บ้าง ตอนนี้กลายเป็นเรียกว่าเป็น โฮมลอด
ใช่ครับเป็นโฮมโหลดเป็นที่พักนักเดินทาง
โฮมลอดนี่คือความหมายของเขานี่คือ
ครับจริงๆเอ่อถ้าเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวก็จะมีโฮมสเตย์เนาะที่เราเคยได้ยินนะครับโฮมสเตย์ฟาร์มสเตย์
ครับ ใช่ ครับ
แล้วก็โฮมลอจนะครับโฮมลอจเนี่ยก็จะเป็นเป็นคล้ายๆเป็นที่พักของนักเดินทาง
ครับ อืม
ใช่ครับเวลานักท่องเที่ยวเข้ามาจากเอ่อที่อื่นเข้ามาเที่ยวชัยภูมิเขาหาที่พักที่แบบเป็นสไตล์ออกแบบคล้ายๆแบบว่าอยู่แบบมีแบบใกล้ชิดธรรมชาติหน่อยครับแล้วก็เรามีกิจกรรมให้ทำอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อา ความต่างจากโฮมสเตย์ก็คือ
ครับโฮมสเตย์ก็อาจจะต้องมีแบบเหมือนกับอ่ามีชุมชนเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับรวมกันตั้งแต่สามครัวเรือนขึ้นไปครับเอาชาวบ้านเข้ามาทำกิจกรรมร่วมกันก็รายได้ก็ต้องกระจายไปให้ชาวบ้านด้วย
ครับ ครับ อ๋อ อา ครับผม
ครับแล้วก็วิถีชีวิตเข้ามาอันนั้นจะเป็นโฮมสเตย์
ครับแต่เรามีข้อจำกัดคือบ้านอยู่ห่างกันมาก
ครับส่วน มันใช่มันไม่มีบ้านคนเลยเราอยู่กลางทุ่งนาหลังเดียว
อา ครับผม
ใช่ครับเราจะดึงได้เราดึงได้ส่วนวัดนะครับได้อยู่แล้วนิมนต์พระมารับบิณฑบาตได้แต่ชาวบ้านเขาก็อยู่อยู่ไกลเขาจะอาจจะไม่สะดวกเข้ามาทำกิจกรรมร่วมกัน
ครับผม อ๋อ ก็เป็นกิจกรรม ครับผม
แต่ก็ไม่แน่อนาคตถ้าเกิดสมมุติว่าชุมชนมันขยาย
ครับ
ครับมีชาวบ้านเข้ามาสร้างวงสร้างบ้านแถวนี้เราอาจจะรวมตัวกันแล้วก็มันสามารถปรับรูปแบบเป็นโฮมสเตย์ได้
ครับ ครับ
ครับส่วนฟาร์มสเตย์มันทำได้อยู่แล้วเพราะว่าที่นี่มันก็จะเป็นลักษณะเป็นฟาร์ม
ครับ
ครับเรามีเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาครับแล้วอนาคตอาจจะเลี้ยงพวกเลี้ยงวัวเลี้ยงควายครับแล้วก็มีทับนา
อา ครับ ครับ
เพราะนั้นก็จะได้รูปแบบทั้ง home lodge โฮมสเตย์ฟาร์มสเตย์จะกันอยู่ในนี้ทั้งหมดได้เลย
อื้อฮือ ถ้าทำนาก็ทำได้เลยนะครับพื้นที่พร้อมอยู่แล้วอา
ครับ ใช่แต่ทีนี้ก็ดีเราทำนาใช่ครับทำนาได้ครับ
ครับ แล้วการหยิบยกเอาเรื่องของออร์แกนิกมาเป็นจุดขายตรงนี้นะครับ
ครับ ครับ
อ่า ตอนนี้เราไม่ใช้สารเคมีใดๆ
ไม่ใช้ครับไม่ใช้เลยใช่
ควบคุมอย่างมากเลยเรื่องนี้
ใช่ครับก็ก็จริงๆก็เราทำมาทางด้านสายสุขภาพนะครับเนื่องจากพี่กับแฟนเป็นนักเทคนิคการแพทย์
ครับ ครับ
ครับแล้วก็ตอนนี้เทรนด์สุขภาพมาแรงมากเราก็อยากจะควบคุมทั้งหมดนะครับเกี่ยวกับเรื่องสารเคมีที่มันเป็น
อา
อันตรายต่อสุขภาพอะไรพวกนี้ครับก็เลยคุยกับแฟนว่าที่เนี่ยเราจะไม่ใช้พวกสารเคมีเลยตกลงกันอย่างนั้นนะครับแล้วก็แล้วก็
ครับ ครับ ครับผม
ปลูกข้าวครับแล้วก็ใช้วิธีการแบบดั้งเดิม
อือฮึ ครับ
ครับก็คือหว่านกล้าหว่านเมล็ดพันธุ์กล้าแล้วก็ถอน ถอนเสร็จแล้วก็มาปักดำซึ่งจะแตกต่างจากวิธีปัจจุบันเนาะที่เขาทำกันก็คือแบบใช้รถใช้เครื่องจักรทั้งหมดเลย
อ๋อ ครับ อะฮะ ใช่ๆ ๆ
ใช่ครับแล้วก็เป็นลักษณะกับแบบแบบเป็นแบบเป็นเขาเรียกว่าเป็นนาหว่าน
นาหว่าน
ใช่อันนี้เป็นนาปักดำ
อ
ถอนแล้วมาปักดำแล้วก็เกี่ยวด้วยเคียวเคียวมือ
ืม ครับ
แล้วก็นวดด้วย ไม้นวดข้าว ครับแล้วก็
ทำด้วยมือทั้งนั้น
ใช่นวดทั้งนั้นแล้วก็ไม่ใช้พวกปุ๋ยไม่ใช้พวกสารเคมีทั้งหมดครับนอกจากข้าวแล้วก็เป็นพวกของผัก
ทุกขั้นตอน ครับผม
นะครับหนึ่งเราต้องกินเข้าไปแล้วต้องผักกับข้าวนะครับปลูกผักแล้วก็ปลูกผักก็ใช้พวก
ครับ
ปรุงดินด้วยพวกใบไม้แห้งก่อนนะครับเราคลุมไว้ก่อนพวกใบไม้แห้งพวกแกลบดิบแล้วก็เราเลี้ยงไก่จะมีขี้ไก่แกลบ
อืม ครับ ครับ อา โอ้
อ่าคือเวลาเวลาเราเราเราเลี้ยงเลี้ยงไก่ก็จะเราปูพื้นด้วยด้วยแกลบใช่ไหมครับแล้วมันขี้ออกมาก็จะเป็นขี้ไก่กับแกลบผสมกัน
นี่ใช้ประโยชน์ได้อีก ครับ ครับ อา
เสร็จแล้วก็ย่อยสลายออกมาก็จะเป็นปุ๋ยขี้ไก่แกลบ
ครับ
แล้วก็แถวนี้เขาเลี้ยงวัวเห็นวัวถ้าถ้าทีมงานเข้ามาก็จะมีชาวบ้านเขาเอาเลี้ยงวัวมาเขาปล่อยให้เขาเลี้ยงเลย
อืม ใช่ครับ อ๋อ
แล้วเราไปตักเอาขี้วัวมา
นี่คือผลประโยชน์ของเรา
ใช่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 แล้วเราก็มาทำเป็นปุ๋ยปุ๋ยปุ๋ยคอกได้ปุ๋ยขี้วัวได้ก็มารวมกันทั้งหมด
นะครับ เอามาเป็นปุ๋ยได้ ครับ อา
นะครับซึ่งตรงนี้มันต้องใช้เวลาครับประมาณ สามถึงห้า ปีกว่ากว่าพวกอินทรีย์วัตถุพวกนี้มันจะย่อยสลายแล้วเราก็ค่อยปลูกผักทีหลัง
ครับ ครับ อื
ครับก็น่าจะเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยไปดูแปลงผักกัน
ม เอาล่ะพูดไปไม่เห็นภาพ
ครับที่เป็นผักออร์แกนิก
เดี๋ยวเราไปดูสัมผัสกับความออร์แกนิกของที่นี่หน่อยนะครับว่าเป็นยังไง
<laughs> ได้ ได้ครับได้ครับได้ครับเสร็จครับ
ไปดูเลยครับ พี่เสรีเล่าให้ฟังว่าดินตรงนี้เนี่ยต้องได้รับการปรุงดินซะก่อนเพราะว่าดินยัง
ครับ ใช่ใช่ใช่
ยังไม่พร้อมยังไม่มี
ใช่ครับเนื่องจากบริเวณนี้มันเป็นพวกน้ำมันค่อนข้างน้ำกร่อย
แร่ธาตุ อ๋อ
จะมีพวกคราบเกลือ
ครับ
เพราะนั้นพวกผักพวกอะไรเวลามันเจอพวกดินที่มันแบบ
เค็ม
เค็มหน่อยหรือกร่อยหน่อยพวกนี้มันก็จะเจอน้ำกร่อยมันจะค่อนข้างโตช้าหรือไม่โตเลย
อา
ใช่เพราะนั้นเนี่ยเริ่มแรกเดิมทีเราเราจะปลูกผักเลยไม่ได้ต้องมีการเตรียมดินก่อนระบบขั้นตอนนี้จะเรียกว่าออร์แกนิก
ครับ อืม วิธีการเทสดูดินเนี่ยนะครับ
ครับใช่ ครับ ครับ
ตรวจสอบด้วยตาเปล่าเบื้องต้นเนี่ย พี่ดูยังไงนะฮะ
ดูได้ ครับก็ถ้าเป็นดินพวกที่แบบดินที่เขาขุดมาจากก้นสระหรือดินทั่วไปที่ธาตุอาหารน้อยๆครับมันจะออกสีเหลืองๆหน่อยเนาะถ้าดูใช่ใช่ครับ
ครับ อืม มันจะเหลือง แล้วแข็งด้วย
พวกอย่างเงี้ยครับแข็งด้วย ครับแทงไม่เข้าอ่ะนี่ครับ
นี่เกือบเป็นหินเลยนะฮะ
นี่ครับจะเหลืองๆหน่อยใช่ครับ
แข็งจริง ครับผม
เพราะส่วนใหญ่เวลาดินที่มาลงใหม่หรือดินที่ขุดมาจากบริเวณลึกๆเนี่ยมันจะเป็นพวกดินเขาเรียกว่าดินที่ธาตุอาหารแร่ธาตุมันน้อยเนาะ
ครับ
ครับเพราะฉะนั้นวิธีการก็คือเราต้องปรุงดินใหม่โดยใส่พวกอินทรีย์วัตถุเข้าไป
ปรุงดิน เช่นอะไรบ้างฮะ
อินทรีย์วัตถุก็มีพวกฟางแห้ง
อืม
ครับใบไม้แห้ง
ครับ
ครับพวกแกลบดิบ
ครับ
ครับขี้วงขี้วัวขี้ไก่ครับเราถมเข้าไปเลย
ครับครับ นี่ยังมีร่องรอยอยู่นะฮะ
ใส่เข้าไป ใช่ใช่เนี่ยอันนี้ก็คือแบบว่าเราเราใส่เข้าไปเพื่อจะให้มันไปคลุกเคล้ากับดินเดิมที่แร่ธาตุอาหารมันน้อยๆ
อืม ครับ
ครับซึ่งขั้นตอนนี้ก็คือว่าผสมคลุกเคล้ากันไปก่อนแล้วก็ฉีดน้ำ
อือฮึ ครับ
เช้าเย็นครับเพื่อให้เกิดความชื้น
อื
และจุลินทรีย์ก็จะทำหน้าที่ย่อยพวกอินทรีย์วัตถุเหล่านี้ครับเป็นธาตุอาหาร
ม ครับ
พวกพืชผักมันก็เอาแร่ธาตุพวกนี้ไปใช้ได้
ครับ
ครับ
แล้วเราต้องปรุงบ่อยขนาดไหนฮะ
เอ่อคือตั้งแต่ตอนก่อนที่จะปลูกต้องเตรียมเตรียมดินก่อน
ครับผม
ครับอ่าประมาณเกือบ สามสี่ เดือนเลยแหละครับกว่า
ทำอย่างนั้นทุกวัน
ทำทุกวัน
ทำทุกวัน
ครับเราก็คลุกเขาไปเรื่อยๆแล้วก็ฉีดน้ำพรมไปเรื่อยๆครับคุมคุมไว้ให้มันมีความชื้น
ครับ อือฮึ อืม
ครับถ้ายังแห้งๆอยู่อย่างเงี้ยครับถ้าเราดินแข็งๆแบบเนี้ยถ้าเราปลูกอย่างเงี้ยก็รากพืชมันก็เดินไม่ได้
ครับ ครับ
ครับเพราะฉะนั้นก็เราก็ใช้วิธีการว่าเราพรมน้ำให้มันมีความชุ่มชื้น
อืม
และให้ให้อินทรีย์วัตถุมันแบบย่อยสลาย
แม้แต่ตอนปลูกไปแล้วก็ยังสามารถปรุงดินได้อยู่ไหม
ก็สามารถปรุงดินได้อยู่ใช่ครับเราเราสามารถใส่ใส่เพิ่มเข้าไปได้เนื่องจากว่าพอพอแร่ธาตุมันถูกใช้ไปปุ๊บเนี่ยแร่ธาตุมันก็ลดลง
ครับผมถ้า อ่า ครับ อือฮึ
เราก็เติม พวกอินทรีย์วัตถุเข้าไปเพิ่มเพิ่มด้วยใช่ครับเพราะว่ามันก็ต้องเอาไปใช้
เติมได้ตลอดเวลา ครับ
ซึ่งถ้าเป็นพวกใช้สารเคมีปุ๊บเขาไม่ต้องปรุงดินเขาใช้เวียนปลูกแล้วก็ใส่ปุ๋ยเข้าไปเลย
ครับ อ่า
มันก็เร็วกว่า
อ๋อ
ครับผักสวยกว่าด้วยครับแต่ว่าสิ่งที่ตามมาก็คือเรื่องของสุขภาพใช่ครับอันนี้เราจะต้องเสียเวลาเรื่องขั้นตอนการเตรียมดินนี่แหละสำคัญ
ครับ สุขภาพ ครับ
แต่ถ้าเตรียมไปแล้วเราก็ดูแลต่อเนื่องเพราะว่ามันก็จะเป็นผลดีต่อต่อร่างกายครับครับ
อืม กินผักที่เราปลูกเองนะฮะสบายใจที่สุด
ครับ ใช่ใช่ใช่ครับเพราะนั้นถ้าสะสมระยะยาวก็เป็นอันตรายต่อสุขภาพ
ถูกต้องครับเพราะนั้นเดี๋ยวเราไปเก็บผักกัน
ครับ ครับ ได้ได้ครับครับที่นี่
ครับผม วันนี้เราจะปรุงอาหารกัน
อ่าใช่ครับวันนี้ก็ก็เราเตรียมเอาวัตถุดิบในสวนเราไปทำกับข้าว
ครับ อ่า
นะครับเพราะที่นี่ก็จะมีปลูกทั้งกระพงกะเพราพริกนะครับแล้วก็มีมะเขือนะครับมีมีอ่าผักบุ้ง
ครับ อืม
นะครับแล้วก็มีกวางตุ้งฝั่งโน้นครับ
ครับผม
กวางตุ้งแล้วก็ต้นหอมนะครับวันนี้เราจะทำ
อ่า เมนูคือ
อ่าเป็นเมนูคือแกงอ่อมไก่
ว้าว
<laughs> ใช่ครับเราก็จะเอาพวกผักในสวนเรานี่แหละครับแล้วก็มาเตรียมเป็นวัตถุดิบสำหรับทำกับข้าว
ครับ อ่า
ครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้เรา ไปเก็บไข่
โอเค
ครับแล้วก็ทำไข่เจียวครับแล้วก็จะวันนี้มันมีน้ำพริกกะปิด้วยแล้วก็มีผักสดนะครับผักสดจากสวนเรานี่แหละนะครับจากสด
ครับ น้ำลายไหลแล้วครับ เพราะนั้นเราไปเก็บวัตถุดิบกันดีกว่าครับผม
<laughs> ครับ ได้ครับ
อุปกรณ์พร้อมแล้วครับเดี๋ยวเราจะมาเก็บผักกันต้อนรับพี่เปิ้ลด้วยนะครับสวัสดีครับพี่เปิ้ลคือ
<laughs> น้องสาวคนสนิท <laughs> เป็นนามสกุลเดียวกับพี่ <laughs> โอเค
อุ้ยจริงหรือเปล่า อ๋อนะครับก็คือแฟนพี่เสรีนั่นเองนะครับ
ครับ ใช่ครับแฟนผมเองใช่ครับ
วันนี้นะฮะท่านผู้นี้แหละนะครับที่จะมารังสรรค์ผลงานอร่อยๆให้เราได้ทานกันนะครับเมนูอย่างที่บอกไปเมื่อกี้มีแกงอ่อมนะครับ
แกงอ่อมไก่ใช่ครับ
อ่าแล้วก็มีอะไรนะพี่
มีไข่เจียวใช่ครับ
อ่านะครับเดี๋ยวเราจะไปหาวัตถุดิบที่เป็นออร์แกนิกวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเก็บผักกัน
ได้เลย
พี่จ๋าจะเก็บอะไรบ้างครับ
จัดการเลย
เมนูนี้เราต้องใช้อะไรบ้าง
ก็มีอ่ากวางตุ้ง
กวางตุ้ง
ใช่ครับกวางตุ้งครับกวางตุ้งไดเปิ้ลเก็บกวางตุ้งใช่ครับเอาเลยใช่ครับ
จ้ะ เอาต้นสวยๆนะครับ
พวกนี้ที่มีดอกด้วยก็ได้ครับ
อ่า
สวย กวางตุ้งเพราะว่านี่เรามีน้ำพริกกะปิด้วย
โอ้โห
ครับ ทานสดได้แล้วก็ใส่แกงอ่อมได้ด้วย
นี่ ครับ เป็นความสุขอย่างหนึ่งนะพี่เนาะเหมือนเป็นกิจกรรมของครอบครัวว่า
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
หลังจากเลิกงานมาเราจะหาเมนูทำกันเนี่ยแล้วเราก็เข้ามาหน้าบ้าน
ใช่ อา
นะครับ
ใช่
มาเก็บผักกันแบบนี้
ครับแล้วก็สบายใจด้วยว่าเป็นผักเราปลูกเองเราควบคุมได้ครับว่าเราไม่ใส่สารเคมีครับทานเวลาทานก็แบบทานแบบว่าอร่อยด้วยแล้วก็ได้สุขภาพที่ดีด้วย
ใช่ ครับ เนี่ยหอมหอมผักชีลาวมากตอนเนี้ยนะฮะ
ครับ <laughs>
แกงอ่อมต้องอร่อยแน่ๆเลย
อร่อย ครับ
เดี๋ยวเราเข้าครัวกันดีกว่าครับ
ได้ครับ
ได้เวลาอาหารเย็นนะครับ
ครับ
อาหารอีสานของเรานะครับก็จะนี่เสิร์ฟมาด้วยพาแบบนี้โอ้โหนึกถึงแบบบรรยากาศเก่าๆอะไรแบบนี้เลยนะครับนี่คือความตั้งใจของ
ครับ ใช่ใช่ครับ <laughs> ครับ
ที่นี่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับอยากให้ได้ทานอาหารอร่อยๆแล้วก็บรรยากาศกลางทุ่งนาแล้วเป็นธรรมชาติครับแล้วก็วัตถุดิบที่เรานำมาทำกับข้าวเนี่ยเราเราหาข้างในสวนเรา
อืม ครับผม อืม ครับ
ครับ
นี่บ้านสวนเส
จ้ะ จ้ะ
จัดให้นะครับวันนี้มีอย่างที่บอกไปนะครับว่าแกงอ่อมนะฮะอ่อมไก่
ครับ ครับ อ่อมไก่ใช่ครับอาใช่ครับ
โอ้นี่นะครับนี่นะครับ
เราลองตักดูครับก็จะมี
การเลือกเมนูเป็นยังไงครับ
ก็พยายามจะให้ได้แบบเมนูพื้นถิ่น
นี่
ใช่ครับมาอีสานนะได้กินอีสานบางทีนักท่องเที่ยวมาจากที่อื่นเงี้ยครับมาต่างจากจากจังหวัดเขาก็อยากทานอาหารที่เป็นพื้นถิ่นเราเงี้ยครับแล้วก็หลักๆเขาก็อยากเห็นแบบว่าวัตถุดิบในสวนเรามีอะไรบ้างเราสามารถเอามันทำกับข้าวได้อะไรเงี้ยครับ
ครับ อืม ครับ ครับผม
อะไรที่เราลดแบบค่าใช้จ่ายได้เราก็สามารถแบบ นำผลผลิตที่ในสวนเรามาทำกับข้าวได้อันนี้เราก็เป็นกวางตุ้งที่เราเก็บเมื่อเมื่อเมื่อตอนหัวค่ำใช่ครับ
อืม แล้ว เมื่อ ใช่ครับ
ก็มีกวางตุ้งมีผักชีลาวครับผมแล้วก็มีผักกาดแล้วก็มะเขือ
คือเป็น เมนูที่ช่วยให้เรากินผักได้อร่อยมากๆอร่อยมากๆเลย
ใช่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 ครับเออก็จะมีหอมพวกข่าตะไคร้ใบมะกรูดอะไรเงี้ยครับผมเอาไหม
นะฮะ อืมผมขออนุญาต
เอาเลยครับ
ครับผมนะฮะโอ้โหอดใจไม่ไหวจริงๆนะครับ
<laughs>
อื้อฮือ
เป็นไงบ้างครับ
เข้มข้น
อา
นะครับถึงเครื่อง
ครับ
มีความเผ็ดความแซ่บ
อา
สุดยอดครับ
ใช่ครับ
อือหือ
ส่วนเมนูนี้ก็เป็นแบบง่ายๆเลยครับก็คือแบบว่านึกอะไรไม่ออกก็ไข่เจียว
อืม
ซึ่งไข่ก็เป็นไข่ที่เราเลี้ยงเองครับเป็นไข่ไก่ออร์แกนิกนะครับเราก็เลี้ยงแล้วก็ให้เขาแบบเขาเรียกเลี้ยงแบบแม่ไก่อารมณ์ดี
ครับผม อืม ครับ
ให้เขาได้เดินเล่นให้เขามีพื้นที่เดินเล่นแล้วก็อาหารแล้วก็เป็นพวกผักที่เราทำกับข้าวจริงมันมีพวกเศษผัก
อ๋อ
อันนี้เราไปให้ให้แม่ไก่ได้
อ๋อครับ
ก็จะลดพวกค่าใช้จ่ายพวกซื้อหัวอาหารอะไรพวกนี้ครับอ่าใช่ครับมันไม่ต้องทิ้งใช่ครับเราได้เราใช้ใช้ประโยชน์ทั้งหมดเลย
อืม นี่ก็ช่วยได้อีกทางหนึ่ง ครับ
ครับเหลือจากทำกับข้าวเราก็ไปให้ให้ให้ไก่ได้
กินกับน้ำพริกกะปิอย่างงี้นะฮะ
ใช่ใช่ก็เป็นผักสดๆที่เราเก็บมาอันนี้ก็เป็นพวกแตงครับแล้วก็ผัก
โอ้โฮ ครับผม
มะเขือสดๆเลย
ครับ
ครับแล้วก็
แล้วทางฝั่งนั้น
อ่าอันนี้เมนูแนะนำเลยอันนี้เป็นห่อหมกหัวปลี
ห่อหมกหัวปลี
ใช่ใช่ครับ
หัวปลีก็อยู่ในสวน
ใช่ครับวันนี้ปลูกกล้วย
ครับ
ครับกล้วยกล้วยใช้ประโยชน์ได้หมดเลยครับใบใบตองเราก็เอามารอง
โอ้โฮ ครับ
มาตกแต่งถาดอาหารได้แล้วก็ปลีกล้วย
ครับ ครับผม
ครับมันเยอะมากเราก็เอาปลีมาทำได้ส่วนถ้าเราจะปล่อยให้มันแบบโตเป็นเครือเป็นลูกเราก็ปล่อยให้ได้
ก็ทำได้
ครับใช่ครับ
ครับผม
ครับอันนี้เราก็ตัดพอมันสุดปลีแล้วเราก็สุดเครือมันแล้วเราก็เอาหัวปลีมาทำเป็นกับข้าวครับ
โอ้โฮ ครับ
อันนี้
เป็นอาหารแบบอีสานแท้ๆนะครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ
แล้วการที่นักท่องเที่ยวหรือว่าคนที่มาพักที่นี่นะครับ อยากจะได้รับประทานอาหารแบบนี้ด้วยเนี่ยต้องติดต่อต้องแจ้งก่อน
ครับ ครับ แจ้งก่อนใช่ครับอันนี้ก็จะมีให้ให้ให้ล่วงหน้าสักเจ็ดวันดีกว่าครับใช่ครับเพราะว่าเราจะได้เตรียมหนึ่งเตรียมที่นอนสองเตรียมวัตถุดิบแล้วครับแล้วก็เตรียมพื้นที่ให้นี่ครับจะได้จะได้มาแล้วก็แบบได้ทานอะไรอร่อยๆครับ
อืมล่วงหน้าสักกี่วันดีครับ เจ็ดวัน ครับ อือฮึ อืม ครับผม
ครับก็จองล่วงหน้านิดนึง
ครับ
ครับจะมีเวลาให้ครับ
ขอ ขออนุญาตชิมนะครับ
ครับ
ครับผม อื้อฮือ
เป็นไงครับ <laughs> ใช่ครับ
เด็ดมาก กลมกล่อมมาก ครับ
ครับ
อืม นี่ก็คืออาหารเย็นของเราในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะรับประทานกันนะครับ
ครับ
แล้วก็อาบน้ำแต่งตัวขึ้นนอนนะฮะ วันนี้เนี่ยนะครับ นอกเหนือจากที่เรามาจังหวัดชัยภูมิได้มาเที่ยวที่บ้านสวนเสแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
ในช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงเวลาของการจัดงานเจ้าพ่อพญาแลด้วย
ใช่งานกาชาดจังหวัด
ในช่วงต้นปีนะฮะ
ใช่ครับครับปั๊ม
ช่วงมกราคมของทุกปีนะครับ ก็สามารถมาเที่ยวกันได้ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันดีกว่าครับ ว่าปีนี้สนุกสนานขนาดไหน แล้วสีสันแหมเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ไปดูกันดีกว่าครับ
<laughs> ครับ <laughs>
ชัยภูมิจีโอปาร์คได้รับการประกาศเป็นอุทยานธรณีระดับท้องถิ่นเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีนายอลามโลวิระ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ เป็นผู้อำนวยการชัยภูมิจีโอปาร์ค การจัดงานนิทรรศการประจำปีเจ้าพ่อพญาแลในครั้งนี้ ทางจังหวัดได้มอบหมายให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดออกบูธจัดนิทรรศการอุทยานธรณีชัยภูมิร่วมกับทสจ ซึ่งการจัดนิทรรศการในครั้งนี้เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวเชิงธรณีวิทยา และขับเคลื่อนชัยภูมิจีโอปาร์คให้เป็นไปอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเราได้จัดนิทรรศการในงานประจำปีเจ้าพ่อพญาแลในครั้งนี้เป็นครั้งที่สาม
บูธของอุทยานธรณีชัยภูมินะครับ จะมีกิจกรรมอ่าหนึ่งนะครับ คือหนูน้อยนักขุด จะสามารถให้เด็ก หรือผู้ที่สนใจมาขุดไดโนเสาร์เพื่อจะหาหนึ่งละไข่ไดโนเสาร์ สองไดโนเสาร์ต่างๆครับผมแล้วก็มี ด้านนี้ครับจะมี วาดภาพระบายสี ครับผมจะเป็นพวกไดโนเสาร์ต่างๆให้กับเด็กวาดภาพระบายสีส่วนตรงนี้จะเป็นซากดึกดำบรรพ์ของอุทยานธรณีชัยภูมิเป็นซากดึกดำบรรพ์ที่พบในขอบเขตของอุทยานธรณีชัยภูมิครับ
อันนี้ก็จะเป็น signature ของที่ร้านนะคะ ก็จะมีมันม่วงจากแอฟริกาใต้นะคะข้าวโพดมาจากตุรกีแล้วก็มะพร้าวมาจากหมู่เกาะกาลาปากอสนะคะ ลองชิมดูก่อนได้เลยค่ะ
จ้า
ห้าไส้ค่ะ
ห้าไส้
มะพร้าวข้าวโพดเผือกฟักทองแล้วก็มันม่วงแล้วก็ มันมาก
อ๋อ อื้อหือ
อืม
เช้าวันนี้นะครับได้มานั่งตากอากาศครับ
อา
แล้วก็สมกับการเป็นบ้านตากอากาศจริงๆดีมากเลยฮะอากาศเย็นสบาย
เมื่อคืนเป็นไงบ้างนอนหลับไหมครับเมื่อคืน <laughs> ครับ
นะครับแล้วก็บ้านหลังนี้ฮะที่เรานอนกันก็ เป็นบรรยากาศที่มันโปร่งโล่งสบายดีเหลือเกิน
ครับอาลมผ่านตลอดครับ
นะครับ ใช่ฮะครับผมพี่เสรีครับความสุขของพี่เสรีครับใน
ครับ
ทุกๆวันของที่ บ้านสวน
ครับ
นะฮะบ้านสวนเสแห่งนี้เนี่ย
ครับ
คืออะไรครับ
คือเอาจริงๆก็คือว่าตรงเนี้ยมันเหมือนกับที่ชาร์จแบตเรา
ครับ
ครับหลังจากเราทำงานแบบเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าครับทั้งวันมาแล้วเนี่ยตรงเนี้ยก็คือเหมือนเราได้ได้พักผ่อนแล้วก็ได้
ครับ
พักความคิดตัวเอง
อืม
ครับแล้วก็เหมือนกลับมาชาร์จ พลังในตัวเพื่อจะกลับไปลุยงานอีกรอบหนึ่ง
ครับ อื
ครับ
ม
แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าที่เนี่ยเวลามี อ่าคนมาพัก
ครับ
มีนักท่องเที่ยวมาอย่างงี้ก็ได้มีโอกาสมาอย่างอ้อมมาวันเนี้ยครับ
ครับ
ก็ได้นั่งคุยนั่งแลกเปลี่ยนกันแล้วพี่ก็จะมารับด้วยตัวเอง
อืม ใช่
ครับพอได้คุยเสร็จปุ๊บก็จะเห็นมุมมองอะไรที่มันแตกต่างออกไป
ครับ
เราก็เหมือนได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันซึ่งพี่มองว่าเราต่างคนต่างก็เป็นครูซึ่งกันและกัน
ครับ อืม
ครับ นั่นคือความสุขของพี่
อืม
ครับ <chuckles>
นะฮะ ก็วันนี้เนี่ยที่ได้มาก็สามารถที่จะสัมผัสได้เลยนะครับว่าความสุขที่พี่เสรีพูดถึงนั้นเป็นอย่างนี้นี่เอง
ครับ
นะครับแล้วก็ในช่วงของเวลาอาหารเช้านะฮะก็จะมีในส่วนของอาหารว่างนะครับเป็นกาแฟก็มี
ใช่ครับ อาใครซัปพอร์ต
นะฮะเพราะว่าที่นี่เนี่ยเคยเคยมีการจัดงานมาแล้ว
ใช่ใช่ครับอา
เรื่องเกี่ยวกับกาแฟงานอะไรฮะ
ใช่เป็นงานอ่าชัยภูมิ Morning Drip
อ๋อ
ก็คือรวมเอาคนที่แบบคอกาแฟทั้งหมดในชัยภูมิมารวมกัน
ครับ ครับ อื้อฮือ
ครับแล้วก็นั่งใช้สถานที่อย่างนี้ครับก็นั่งดริปกาแฟก็นั่งคุยกันอย่างนี้แหละครับบรรยากาศก็แบบเป็นกันเองเป็นพี่เป็นน้องกัน
มันเหมาะมาก ครับ ครับผม
ครับก็จะมีแบบขนมขนมอะไรเงี้ยอันนี้เป็นฝักบัวเป็น
ที่หา
อูเจ้าโบราณเจ้าแรกๆของชัยภูมิเจ้าเก่าเลยครับเพราะฉะนั้นลูกค้าที่มาพักที่นี่ก็จะได้กินขนมฝักบัว
อ๋อ นี่ signature ของชัยภูมิ
ใช่ครับ
นะครับ
อร่อย
แล้วก็อาหารเช้ามีสำรับอยู่บนโต๊ะเรียบร้อยแล้ว
ครับ อาใช่เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วครับ
ก็จะประมาณนี้มีอะไรบ้างครับเมนูตอนเช้า
ครับ อ่ามื้อเช้านี่ก็เป็นมีเอ่อหมูทอดหมูแดดเดียวครับแล้วก็มีแม่ทำแบบแจ่วบอง
ครับครับ อ๋อ
อาแจ่วบองปลาร้าซึ่งแม่สับเองปลาร้าก็เป็นปลาร้าของเราเป็นปลาที่นี่เราไปหมักเอง
โอ้โฮ นี่ โอ้โฮ
ครับอาแล้วก็มีไข่ต้มไข่เมื่อวานนี้แหละเมื่อวานเราเจียวไข่เนาะวันนี้เป็นไข่ต้มครับแล้วก็เป็นผักสดๆจากสวนเรา
ครับ ครับ อืม นี่
ครับ <laughs> เดี๋ยว <laughs> ครับชาร์จชาร์จพลังงานแต่เช้าครับ
โอ้โฮ พลังงานวันนี้เต็มเปี่ยมอย่างแน่นอนนะครับ คนที่ดูรายการของเราอยู่ในตอนนี้อยากจะติดต่อ
ครับ
ที่พัก อยากจะเข้ามาทำกิจกรรมในนี้บ้าง
ครับครับ
นะครับ ต้องไปดูข้อมูลที่ไหนและติดต่อได้ยังไงครับ
ครับก็อ่าเข้าไปที่เพจของบ้านสวนเสครับภาษาไทยบ้านสวนเสสวนเสนี่เป็นสวนสสเสือวอแหวนนอหนูนะครับบางคนจะ <chuckles>
ครับ สวนก็คือสวนไร่นาเนี่ยแหละ
ใช่เป็นสวนครับเสก็คือผมชื่อเสพี่เสครับผมเป็นสวนเสแล้วก็
ครับผม แต่ก็เป็นคำพ้องเสียงเหมือนว่ามาสวนเสเฮฮากันที่นี่ได้นะ
ใช่ครับก็จะฟ้องเป็นสวนเสเฮฮาครับบรรยากาศอย่างนั้นก็บ้านสวนเส
อา ครับ
Organic Farm Stay ภาษาอังกฤษนะครับก็เข้าไปที่เพจ
ครับ
ก็จะมีรายละเอียดเรื่องการจองที่พักอะไรพวกนี้ครับผมครับแล้วก็มีกิจกรรมให้เลือกครับมีลงทะเบียนจองที่พักเนาะ
อืม ครับ
ว่าอยากทำกิจกรรมอะไรยังไงบ้างครับหรือว่าโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง หก แปด สี่ สี่ ห้า ห้า ก็ได้
ครับผม
ครับโทรตรงเข้ามาก็ได้ครับแต่จองล่วงหน้านิดนึงเพราะว่าจะได้มีเวลาเตรียมวงเตรียมบ้านเตรียมสำรับกับข้าวไว้รองรับครับ
ครับ นี่แหละครับ เพราะว่าพี่เสรีกับพี่เปิ้ลนะครับ
จ้ะ ครับ
เรียกว่าทำงานกันขันแข็งกันอยู่ สอง
<chuckles>
ท่านด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นมันค่อนข้างที่จะเป็นแบบที่ Exclusive แล้วก็
ใช่
เฉพาะจริงๆนะครับ
ครับ
เฉพาะจริงๆ อ่า การเตรียมความพร้อมต่างๆนะครับ ให้กับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเนี่ยก็ต้องดูว่าแบบไหนที่จะเหมาะกับท่านด้วย
ใช่ ใช่ครับ
อ่า ท่านต้องการแบบไหนนะครับ
ครับ ครับ
ก็ เอ่อ อาจจะไม่ได้ฟิกตายตัวนะครับ
ใช่ใช่ๆปรับตามรูปแบบใช่ครับบางทีแบบมีผู้สูงอายุมาด้วยมีเด็กมาด้วยแบบเนี้ยครับกิจกรรมก็จะปรับให้เข้ากับกลุ่มที่จะมาเที่ยวด้วย
อืม ครับผม
ใช่ครับครับนี่ก็รองรับทุกเพศทุกวัย
ครับ
ก็จะมาเดี่ยวมาเป็นคู่นะครับมาเป็นกรุ๊ปปาร์ตีสังสรรค์เลี้ยงรุ่งเลี้ยงรุ่นอะไรก็ได้หรือว่าอยากพาครอบครัวพาคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายมาได้หมดเลยเพราะที่นี่ก็ทำแบบรองรับผู้สูงอายุด้วย
ครับ ครับ อืม ครับผม
ครับเพราะ Trend ผู้สูงอายุกำลังมาแรงด้วยช่วงนี้ครับ
อืม ครับผม ครับ อยากจะให้พี่เสรีนะครับ ได้
ครับ
พูดกับแฟนๆรายการของเราในตอนนี้ก่อนที่จะลากันไปครับ
ครับ ครับได้ได้ครับก็ถ้าชอบบรรยากาศนะครับอ่าแบบ slow life นะครับบรรยากาศใช้ชีวิตกลางทุ่งนากับสัมผัสประสบการณ์นะครับกินอยู่หลับนอนนะครับอยู่กลางท้องไร่ท้องนาก็ก็แนะนำมาพักผ่อนที่นี่นะครับบ้านสวนเส Organic Farm Stay นะครับของอ่าอยู่อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิเลยครับห่างจากตัวเมืองไม่เกินห้ากิโลครับรถมาแป๊บเดียวก็ถึงแล้วนะครับถ้าถ้ามีโอกาสแวะเวียนมาทางนี้หรือมาเที่ยวชัยภูมินะครับก็ก็เรียนเชิญมาที่นี่ได้ครับผม
ครับผม เป็นความสุขที่เราอยากจะมอบให้คุณผู้ชมได้มาสัมผัสจริงๆนะครับ เมืองไทยดีๆวันนี้แนะนำให้ท่านมาที่นี่ครับ บ้านสวนเสนะครับ Organic Farm นะครับ ที่จังหวัดชัยภูมินะครับ แล้วก็ อ่ารวมถึงบรรยากาศของงานเจ้าพ่อพญาแลด้วยที่นำมาฝากกันในวันนี้
ใช่ช่วงนี้มีงานเจ้าพ่อครับ
ทุกๆปีก็สามารถมาเที่ยวกันได้นะครับ
ครับ
ในช่วงของเดือนมกราคม
ใช่ครับ
ครับผม วันนี้ขอขอบพระคุณนะครับพี่เสรีมากๆเลยนะครับ
ครับ ครับยินดีครับครับ
หมดเวลาของรายการเมืองไทยดีๆวันนี้แล้วนะครับ เราทั้งสองคนพร้อมทีมงานต้องลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ